สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟเลือดเหมือนเดิมนะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟผมเหมือนกันครับ เป็นเซิร์ฟของพวกพี่ๆเขานะ ตอนนี้ผมก็เจอบ้านเตาอ่ะ บอกได้เลยครับว่าเตาเผาเยอะมาก นี่ไง และเดี๋ยวเจอผมดิฟ เฮ้ยรถไม่ติดเฉย นี่ไง โอ้โห โคตรเตาอ่ะบ้านหลังเนี้ย ผมเอามา13ลูก แปะไม่ได้สักลูก ไอ้เหี้ยแปะผิดปะเนี่ย เฮ้ยได้ว่ะ
เตาเหี้ยเตาเป็นหลาน
หมัดรุ่นๆนี่อ่ะอุ้ยกล่องอย่างเยอะเลยแอมพี่ติด
อืม โอ้ย
ยิงหน่อย ยิงก่อนอย่าเพิ่งลง หมัดรุ่นๆหนูกล่องเต็มเลย
สภาพบ้านเตาไอ้เหี้ย
หมัดรุ่นๆนะ ยังยิงช้าจังวะ
โอ้ยิงอย่างเบา
โอ้โห
มันจะออก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาดี ไอ้อามทรัพย์สมบัติโอ้โหเล่เต็มเลย
เอ้ย เอ้ย
ทรัพย์สมบัติ
รวย รวย แต่พี่เกียร์ไปพี่รวยรวยรวย
เป่าเต็มแล้ว
ไปดี โอ้ หมันลื่นๆเลยอ่ะ
บ้านมันเด็ดง่ายมากเลยนี่ เห็นข้างในห้องของแล้วเนี่ย
นี่ไงขุมทรัพย์ของแท้
เตียงยังไม่ได้วางเลย
ของเยอะของเยอะรวยรวยรวย แต่กำมันเผาไว้รังไหนวะ
ไม่รู้
ดูดีเหล็กเต็มเลยอู้โอ้มึงเหล็กสองลังเลยมั้งนี่
หาขึ้นบ้านใหม่
ไป
ไปดูอีกฝั่งแบบ เฮ้ย
เราใช้นะครับ
ขึ้นไม่ได้
อ้าว
หมัดรุ่นรุ่น
ไอ้ซัด
เอาดี <laughs> ไม่พี่มันแปะตรงนี้ไม่ได้เว้ย
อ้าว
อ้าว หมัดรุ่นรุ่น
แป๊บแป๊บ เฮ้ยผมจะหนึ่งหนึ่งกับมันว่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวไปดูไอ้อะ แพ้เขานี่อายนะนี่
เฮ้ยผมยิงกันเล่นผมไม่ซี
ฟาร์มแรกก่อนบ้านนี่แน่เลย
แต่กูจะโดนล้อดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยากไปยิงแล้ว
ไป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 ยิงเลยเดี๋ยวไปนั่งดู
ออกไงก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ไม่รู้ว่ากูหาเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าหมดละไอ้เหี้ยได้เกาะใหม่วะ
ไอดี ดูเอ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูติดมาร์คพี่ อ้าว
เอาดี
พี่ต้องเลทว่ะ
เห็นไม่ได้ระเบิดหมด
ชิบหายได้แล้วครับแต่เอากลับบ้านไม่ได้
รออะไร เนี่ยต้องนั่งปีนประตูเว้ยปีนประตูเข้าได้
โอ้โอ้
มานั่งโอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันบอกมาทำไมเหี้ยมันมาแล้ว
ว้าย
เดี๋ยวเอาแร่ไปเก็บก่อนเอ็งทิ้งเอ็งเอาแร่ไว้ในกล่องเอาแร่ไว้ในกล่อง
แอบแอบ อุ้ย ยัดอยู่ยัดอยู่ยัดอยู่ เจียวพี่เจียว กล่องนี้กล่องนี้ เฮ้ยพี่เจลอยู่บนหัว
เฮ้ยเฮ้ยอำนั่ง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  เฮ้ยสวย
เอ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิวบี
สวยสวยสวย
ครับเดี๋ยวพี่วิ่งเล่นดูแบบเตาอยู่ทางไหน เฮ้ยทางนี้ก็มีเตาอ่ะ
รุ่นรุ่นเลยนี่
เฮ้ยมีของในเตานะเนี่ย
อ้าวแล้วผมไปไงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งแป๊บ นี่ไงให้ไมค์มาต่อตัวพวกเราออก
เอออะไรประโยชน์ มาทำไมไอ้บ้านนาน้อง ยิงทิ้งให้หมดเฮ้ยมันออกทางเดิมชัวร์
แป๊บเก็บแร่ก่อน ดูหลังไว้
ดูอยู่ มันเปิดป้อม เหี้ยอะไรเนี่ยพี่เกม
อามนั่งดิ
มันเปิดป้อมน่ะ
ป้อมไม่ยิงไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> กูใส่พระมา
สัตว์
โหทิ้งยาวๆครับ
อ่าได้คลิปได้นี่
รออะไร อยู่ไหนวะอยู่ข้างใน
ลูกด้วย
ไอ้ไม้รีบมาดิ
ถืออะไรมึงถืออะไรมึงถือป้อมเว้ย เฮ้ยผมดิฟแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูออกไง
ไอ้ไม้ไง โอ้ยไม้
ไอ้ไม้รีบมาดิ โอ้ไออาร์มเอ้ยน้อง
รู้ว่าพวกไอ้เตะอะ
เร็วๆ ปีนรถอ่ะปีนรถฝั่งเนี้ยปีนรถฝั่งนี้ นั่งนั่งนั่ง รอไว้ไอ้เหี้ยกดครับ
ล้อมโปรเลยอ่ะ ไม่มาขี่หัวดิไอ้อ้วน
โอ้โห M7 บ้องโอ้โหไอ้ยี่ผมขาวด้วย
ติดพอ มันผมยิงหัวมัน3 เมตรมันตายอะ มันก็ได้ยิงหัวผมเหมือนกันเดียวผมก็ตายเหมือนกัน เราดูคลิปอยู่มันจะเอาลงไหม
พูดมาอย่างนั้นหรือเปล่า
นอนไม่ได้โอ้นอนได้
เกม
เฮ้ยมันออกไม่ได้ฮะ
เกม ทำอะไร
พี่เกม
นั่ง
พี่อย่าคานลายนั้นเว้ยพี่ต้องคานเฉียงออกมาเว้ยถึงจะออกได้
กูจะเป็นตัวเฮียละน้องไอ้เฮียกูคานไปคานมาเนี่ย
อ่านเฉียงดิมาแต้ว
เกมทีมจอดิ
ไม่ได้ ทีมก็เฮียนะ
อ้าวเฮีย ออกไงดี ไม่
มันดู
คิดถึงไว้สวยๆเสมอเสร็จเลยว่ะ เฮียเปิดมาไอ้สัตว์ไอ้เฮียลุงอ้วนเรียบร้อย
ยิงไม่ได้ ยิงไม่โดน นี่ไง อย่า
โดนโปรสองตัวไปดิ
ไอ้เหี้ยแบบบ้านมันเป็นแบบแปลกๆว่ะ
หรือเปล่า
แปลกๆอะพี่โคตรแปลกอะ แต่ข้างในมันโง่ๆเลยอะ ผมรู้แปลนบ้านมันแล้วผมรู้ทางเข้ามันด้วยเดี๋ยวผมบอกเลยง่ายกว่า ฝั่งขวาเราปีนแล้วพี่เลดตรงไปเลยถึงยุ อยากครับ เฮ้ยมันรื้อตรงนี้ออกมันก็สวยดิไอ้เชี่ยนี่โง่หรือโง่วะไอ้ไม้ตายมาดิ เร็ว เนี่ย
มันรื้อสามเหลี่ยมเหรอ
เออ
งั้นก็ต่อทางอื่นนะไอ้เหี้ย
ไม่เนี่ยขึ้น มันรื้อสามเหลี่ยมขึ้นง่ายกว่าเดิมอีก เนี่ยไปเล่น RV เนี่ยเบื่อแล้ว ผมเห็นไอ้ลิงเม็ดแตกเล่นอ่ะแพ้เป็นขี้เลย
เดี๋ยวรอ
สภาพไอ้เหี้ย
มันหล่อมักแปลกแต่พี่เกมแม่งไม่ พี่เกมแม่งเก๋
ในเวลากูก้าวร้าวแล้วไอ้เหี้ย
เกมไม่มีความหล่อเลยไอ้เหี้ย หน้าแก่ไอ้สัส
ว่าตัวเองทำไมน้อง
มันอิจฉากูไอโอมไอ้เหี้ยมันเอารูปพี่ไปหลอกสาว Free Fire เหี้ย รั่วจัด
ลองกูเพิ่งไปส่องเฟซมาเมื่อคืนแล้วกูก็ไปกดดูไอ้น่ะตรงแกลเลอรี่ แล้วกูก็ไปส่งในกลุ่มแล้วกูก็ลบออกเมื่อกี้น่ะพี่มีมาทักมาให้กูลบไอ้เหี้ย
ทักทำไม
ไม่หรอก
ทักสอนตัวหรือในกลุ่ม
บอกว่าอย่าเลย
ไอ้เหี้ยทรงนี้โดนขู่ฆ่า
ไม่มาเลยเหรอหายอ่ะ
ว่ากูกลัวมึงโมโหหรือเปล่าไอ้เหี้ยเขาเลยทักมาให้กูลบมาตอน9 โมงแต่กูเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่
อ้าวอย่าลวงตรงนี้ดิตรงนี้เออเข้าไปอีก
โอมตันว่าซั่น
ไอ้เหี้ยนี่บ้านมันปั๊มเหล็กให้กูเนี่ย
โอ้ยป้อมยิงกู
มันไม่ยิงมันยิงพี่เหี้ย
เยี่ยมทิ้งมา กูเชี่ยแล้วเลือดเหลือ20
<laughs> ไอ้เหี้ยเจอกูทิ้งของ
แต่มาเก็บไป
ไอ้
ทำไมมันยิงกูอ่ะ
ตีมจอดีใครก็ได้ไอ้เหี้ยกู
อ้าว
ตีมจอดี
มาชุบกู โอ้น้องเอ้ยมึงไม่เล่นเองวะ
เองตีมจอดี
มึงไม่เล่นเองอ่ะไอ้
เดี๋ยวพี่แชร์
หืม
อ้วนโอมไอ้ควาย
ไอ้ควายกูเพิ่งโหลดได้12ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเริ่มโหลดไอ้ควายมันยังไม่เสร็จเลย
เร็วรีบเก็บรีบเก็บ
ดูน้องดู
กูจะรั่วแล้ว ไอ้เหี้ย
เก็บไปไม้เก็บ
<laughs> มาอีกแล้วเฮ้ยเก็บได้ปะ
เหี้ยกูหลุด
โหลบอก
เหี้ยเป็ด อ้าวกูเข้าโรบูเฉยเลยไอ้เหี้ย
เก็บได้ปะน่ะ ตอนนี้ก็จบ EP แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน EP 2 ก็นัวเหมือนกันครับ แต่ส่วนมากผม EP นี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคน ส่วนมากจะเป็นกดบ้านกับ raid หาของนะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟผมด้วยไง เป็นเซิร์ฟพี่เขานะ ผมก็มาช่วยยิงหาของเข้าบ้านด้วยไง EP 2 ก็กดบ้านเหมือนเดิมครับ แต่ EP 2 เป็น EP ที่ผมโดนแบนนะ ใครอยากดูก็ติดตามมาเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปละ